สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถบรรทุกมาให้ชม 5 คันเหมือนเคยครับ มาเริ่มกันเลย คันที่ 1 Volvo FH 440 แรงม้า ปี 2560 หัวลากตัวแรง รถสวยพร้อมใช้งาน สภาพยอดเยี่ยม รถผ่านการเช็คสภาพจากศูนย์ตลอด ดูแลดี งานใช้จริงไม่ผิดหวัง จุดเด่นคือเครื่องยนต์และช่วงล่างแน่น ระบบถุงลม นุ่มนวล ยกล้อหลังได้ ช่วยประหยัดเมื่อวิ่งเปล่า เหมาะสำหรับงานลากจูงระยะไกลหรือใช้งานหนักครับ เครื่องยนต์ 440 แรงม้า พร้อมเกียร์ออโต้ ขับขี่ลื่นไหลไม่มีสะดุด ช่วงล่างแน่น ระบบถุงลม ภายในสวย แชสซีไม่ผุ ยางพร้อมใช้ ไม่มีรายละเอียดกระบะ เพราะเป็นหัวลาก หากต้องการอุปกรณ์เสริม สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ ราคา สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ สนใจติดต่อ 092 352 0137 รถอยู่จังหวัดไหน สอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ แนะนำทุกท่านที่สนใจซื้อรถ ควรเข้าดูรถจริง ตรวจสภาพและเอกสารให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ 2 Hino P114 2 เพลา ปีไม่ระบุ 380 แรงม้า เอกสารครบ โอนขนส่งได้ รถบรรทุก 2 เพลา เครื่องใหญ่ แรงม้า 380 ตัวจริง วิ่งงานหนักได้สบาย ไม่จุกจิก เครื่องแรง ทนทาน สภาพพร้อมใช้งาน ติดมือใหม่หรือเปลี่ยนงานไม่มีปัญหา ดูแลรักษาดีครับ เครื่องยนต์ P114 6 สูบ 380 แรงม้า แรงจัด เดินเรียบนิ่ง ระบบเกียร์แน่น ช่วงล่างสมบูรณ์ ไม่มีดัง ยางสวยเต็มๆ พร้อมลุยต่อ แชสซี เดิมไม่ดาม ไม่แตก กระบะและอุปกรณ์ สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ ราคา 650,000 บาท สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมที่ 062 986 7199 รถอยู่จังหวัด สอบถามข้อมูลจากผู้ขายได้เลยครับ แนะนำพี่น้องทุกท่านก่อนซื้อรถมือสอง ตรวจดูรถให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งนะครับ คันที่ 3 ครับ isuzu NKR ปี 1970 รถบรรทุก 6 ล้อเล็ก วิ่ง 224,700 กิโลเมตร เชื้อเพลิงก๊าซหุงต้ม LPG รถวิ่งไม่ติดเวลา คันนี้เหมาะกับงานขนส่งทั้งในตัวเมืองและต่างจังหวัด ขนาดกระทัดรัด ประหยัด เชื้อเพลิงเป็น LPG ช่วยลดต้นทุน ใช้งานง่าย ดูแลรักษาสะดวก รถทดลองวิ่งได้จริง เครื่องยนต์เกียร์เดิมๆ ใช้งานตามปกติ ช่วงล่างแน่น แชสซีสวยตามสภาพ พร้อมสำหรับนำไปใช้งานต่อ ยางเหลือสภาพดี พร้อมลุยงาน กระบะขนาดมาตรฐานครบ ประตูเปิดใช้งานสะดวก เหมาะกับงานขนส่งอเนกประสงค์ ราคาขาย 300,000 บาท พร้อมโอน สนใจติดต่อ 081-177-7939 รถจอดอยู่ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดอยุธยา แนะนำทุกครั้งหากสนใจควรนัดดูรถจริง ตรวจสอบสภาพให้เรียบร้อยก่อนโอนเงินครับ คันที่ 4 ครับ ฮีโน่344 ปี 64 ดัมเกษตร อู่ SC สุนชัย ใส่ของ 39,000 คันนี้สภาพสวย เดิมทั้งคัน พร้อมใช้งานได้ทันที เหมาะกับงานเกษตร ขนย้ายสินค้า หรือวิ่งงานทั่วไปครับ บอดี้ยังแน่น สีแจ่ม ไม่มีชนหนัก โครงสร้างครบ เครื่องยนต์เดิม 344 แรงม้า เกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างนิ่ง แน่นหนึบ ยางดีพร้อมลุย แชสซีเดิม สวยไม่คดไม่งอ ดัมเกษตร อู่ SC สุนชัย ใส่ของ 39,000 แข็งแรง ทนงาน มีระบบดัมใช้งานง่าย กระบะพร้อมขนสัมภาระได้ปริมาณมาก เสนอราคาพิเศษ 1,090,000 บาท รถอยู่จังหวัดสิงห์บุรี อำเภอเมือง นัดดูรถตัวจริงได้ทุกวัน โทรสอบถาม 088-139-9038 อยากแนะนำพี่น้องทุกท่าน ก่อนซื้อรถมือสอง อย่าลืมไปดูรถคันจริง ตรวจสอบให้ดีก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ 5 ครับ isuzu NKR 6 ล้อ 110 แรงม้า ปี 2535 รถกระบะ 6 ล้อขนาดกลางยอดนิยม สภาพเครื่องติด วิ่งได้พร้อมใช้งานทันที คัสซีเดิมสวยไม่เคยชนหนัก เหมาะสำหรับงานขนส่งทั่วไปครับ ขุมพลังเครื่องยนต์ 110 แรงม้า เดิมๆจากโรงงาน เกียร์ดีเข้าออกง่าย ช่วงล่างแน่น รับน้ำหนักได้เต็มประสิทธิภาพ อย่างพร้อมใช้งาน ตัวกระบะ standard แข็งแรงทนทาน พร้อมลุยทุกงาน ไม่ต้องซ่อมแซมเพิ่มเติมในส่วนหลักๆ ขายในราคาพิเศษ 90,000 บาท รถจอดอยู่ที่กรุงเทพ สนใจสอบถามข้อมูลหรือขอนัดดูรถ โทร 094-634-4821 ได้เลยครับ แนะนำทุกท่านให้ไปดูรถจริงก่อนชำระเงินหรือโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความสบายใจในการซื้อขายครับ ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหารถสวยๆ มาให้ชมกันอีกเยอะๆเลยครับ